แล้วตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์วัดพระแม่สนธินิรมลแล้วนะครับ ก็คือเป็นสถานที่เช็คอินจุดหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีที่ใครมาต้องแวะมาที่นี่เลยนะครับเนี่ย สวยงามตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็คือเก็บบรรยากาศโดยรอบ
Wow.
เรากำลังจะไปน้ำตกพลิ้ว เสียงดังมาก เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะ เราไปรถกอล์ฟคนละสิบบาท เราก็มาต่อรถ กอล์ฟอีกทีหนึ่งนะ ก็คือจ่ายเงินเพิ่มอีกคนละสิบบาท เพื่อเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วเลยครับ โดยไม่ต้องเดินนะ
ก็ทานได้แค่ศาลาซ้ายมือนะครับ ตัวน้ำตกเป็นขั้นบันไดเดินต่ออีกเจ็ดสิบเมตรนะครับ
ค่ะ
ข้างบนขึ้นได้เฉพาะน้ำเปล่านะครับ
ค่ะ
ห้องน้ำก็มีแค่โซนฝั่งมือโซนเดียวครับ
ตรงนี้จะมีบทความของสืบนาคะเสถียรนะครับ ที่บอกว่าสิ่งที่ผมมักพูดอยู่เสมอก็คือป่าเราต้องเก็บ ไว้เฉยๆเป็นการอนุรักษ์สิ่งที่เราได้ประโยชน์โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตัดมาใช้ ต้นไม้ให้อากาศให้น้ำนี่เป็นการใช้ใช่ไหมโดยที่เราไม่ต้องตัดเอาส่วนของมันมาใช้นี่ ดีมากครับ <laughs> แล้วเรามาถึงทางที่ลงไปน้ำตกนี่ ทีมงานเราไปแล้วสอง เดี๋ยวเราจะค่อยๆไป
โดนเนี่ย ก็จึ๊บจึ๊บเฉย
ใครอยากจะศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะเดินตรงนี้เลยครับ ระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับ ก็คือจะมี มีอะไรบ้างนี่ตามนี้ปรับตามนี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยเลยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ